สวัสดีครับสำหรับคลิปที่ 2 นี้ผมจะมาพูดถึงโครงงานพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์เรื่อง เกมกระโดดข้ามสิ่งของ เกี่ยวกับการใช้ทฤษฎีอะไรใช้โปรแกรมอะไรมาทำเกมหาแหล่งข้อมูลมาจากไหน พวกเรานั้นใช้ทฤษฎี จากการศึกษาผลงานของนายอภิวัฒน์ วงศ์พันหา พวกเราได้นำทฤษฎีของเขามาสร้างเกมกระโดดข้ามสิ่งของและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้จัดทำ คิดที่จะสร้างเกมกระโดดข้ามสิ่งของขึ้นมา ส่วนโปรแกรมที่พวกเราใช้นั้นคือโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่ายดาย เช่น นิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ ภาพเคลื่อนไหว เกมดนตรี และศิลปะ และเมื่อสร้างเป็นชิ้นงานเสร็จแล้ว สามารถนำชิ้นงานที่สร้างสรรค์นี้ แสดงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการทางคณิตศาสตร์ และแนวทางการใช้โปรแกรมพร้อมๆกัน กับการคิดอย่างสร้างสรรค์มีเหตุผล เป็นระบบและเกิดการทำงานร่วมกัน ส่วนประกอบหลักสำคัญ 1. แถบเครื่องมือ 2. เครื่องมือเวที 3. ข้อมูลของเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือก 4. กลุ่มบล็อก 5. บล็อกในกลุ่มที่เลือก 6. พื้นที่ทำงาน 7. เวที 8. รายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน โอเคครับ เรามาทำความรู้จักกับโปรเจกต์ใน Scratch กันดีกว่า โปรเจกต์ใน Scratch นั้นมีโครงสร้างอยู่ 3 ส่วน ประกอบด้วย 1. เวที 2. ตัวละคร 3. สคริปต์ เวทีนั้นมีความกว้างอยู่ที่ 480 หน่วย สูง 360 หน่วย ในแต่ละโปรเจกต์จะมีเวทีเดียว จึงมีชื่อเดียวและไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เวทีใช้แสดงผลการทำงานของสคริปต์ เสียง หรือพื้นหลัง และพื้นหลังที่จะแสดงบนเวที จะต้องมีขนาดไม่เกินขนาดของเวที ถ้าพื้นหลังที่ใช้มีขนาดใหญ่กว่า โปรแกรมจะลดขนาดพื้นหลังนั้นอัตโนมัติ เพื่อให้พอดีกับขนาดของเวที ต่อมาตัวละคร ตัวละครในแต่ละตัว จะมีข้อมูลแตกต่างกัน โดยสามารถคลิกที่ภาพตัวละคร ในพื้นที่แสดงรายการตัวละคร เพื่อดูข้อมูลตัวละครนั้นๆได้ สคริปต์ สคริปต์คือชุดคำสั่งสำหรับตัวละครหรือเวที เพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีทำงานตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ โดยการเลือกสคริปต์จากกลุ่มบล็อก ซึ่งแบ่งเป็น 8 กลุ่ม พวกเรานั้นหาข้อมูลมาจาก Google หรืออินเทอร์เน็ต เพราะเป็นข้อมูลที่มีความเชื่อถือได้ และมีรายละเอียดของข้อมูลที่ครบถ้วน และมีเว็บให้ดูเป็นจำนวนมาก 2. YouTube YouTube นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ Google แต่จะอยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ เป็นการสอนแบบเห็นภาพและเข้าใจง่ายกว่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ